นะอ่า เข้ามากันหลายท่านเลยนะครับเดี๋ยววันนี้หัวข้อสำคัญนะจะบอกให้ คุณวิไลลักษณ์สวัสดีครับโอ้ยคุณปนัด ปนัดดาไอ้ พัฒนาสวัสดี มาแต่เช้าเลยใช่ใช่วันนี้มาแต่เช้าเลยเดี๋ยวช่วงบ่ายผมพอดีผมติดธุระนิดนึงนะฮะเป็นธุระของเด็กวัยรุ่นคนหนึ่ง นะฮะที่กำลังจะไป เล่นดนตรีกับเพื่อนๆเป็นเด็กวัยรุ่นนะฮะทั้งวงสี่คนนี่รวมกันก็สองร้อยกว่าแล้วหมายถึงอายุนะครับ ไม่ใช่ความดันนะครับอายุ อ่าคุณนัชยาหวัดดี อ๋อแจ้งเตือนไว้โดยเฉพาะขอบคุณมากคุณบีมทาครีมอยู่ยังไม่ขาวขึ้นเลยพี่ พี่เพิ่งทาได้สองวันพี่จะเอาขาวครีมอะไรครับพี่ฮะ โอ้ยขอบคุณคุณสตากมลมาก ยังไม่ขาวขึ้นเลยทาแค่สองวันสามวันจะมาบ่นปะโถเขาต้องทาอีกพักหนึ่ง นะคุณวันสิริบัดดี นะครับ ทาครีมไว้ดีแล้วเดี๋ยววันนี้หัวชั่วโมงนี้ว่างพอดีโชคดีจังโอ้ยโชคดีโชคดีโชคดี นะฮะมีหลายคนบ่นมาอุบเลยที่ inbox ผมว่าอาจารย์ทำไมไลฟ์ช่วงอย่างนี้พอดีติดงานก็ผมก็กะไม่ถูกหรอกว่าใครจะติดช่วงไหนนะ เพราะต่างคนต่าง เอ่อทำงานกันหลักๆหลายหน้าที่เราก็นี่แหละเอาช่วงผมสะดวกนี่แหละแล้วก็ใครฟังไม่ทันก็ไปตามฟังที่หลังเอาก็ได้ นะครับยังไงเราก็คุยให้ฟังกันอยู่ตรงนี้อยู่แล้ว นะครับ อ่าคุณสตากมลแนะนำว่าครีมเภสัชเลยค่ะขาวไวแน่แน่คุณสตากมลนี่ก็น่ารักนะ คนแปดริ้วว่าใจดีทุกคนน่ะจริงๆนะฮะคนแปดริ้วใจดีทุกคน นะฮะ แต่เวลาดุก็โคตรดุเลยนะ <laughs> นะครับขาวโบ๊ะเลยนะโอ้โห คุณสตากมลยังมาแนะนำให้เพื่อนๆอีกน่ารักจริงๆนะครับดีใจดีใจ นะ อ่าคุณทิพวรรณ ศรีจันทร์หรือเปล่าผมอ่านถูกไหมเข้ามาอีกแล้วนะครับวันนี้หัวข้อจะบอกว่าสำคัญมากๆนะครับเพราะว่าดาวอาทิตย์เพิ่งย้ายขยับไปทับกับดาวอังคารที่ ราศีพฤษภแล้วก็มีดาวเสาร์ไปเล็งอีกนะคะนะฮะก็จะต้องบอกเลยว่าดาวมาแล้วหวัดดีคุณดาว โอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วถูกค่ะอ่านถูกนะ โอ้ยดีใจดีใจนะครับดีใจ หืม ดีใจจะรอเพื่อนๆอีกนิดนึงนะครับผมจะได้พูดไปเลยรวดเดียวนะครับจะได้พูดไปเลยรวดเดียวพูดเลยรวดเดียว อ่าแต่ตอนนี้ขอดมยาดมก่อน เอ้ยอย่าเพิ่งดมเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว ดมแล้วเดี๋ยวมันไอ้นี่เดี๋ยวค่อยดมสักพักหนึ่งเดี๋ยวมันจะแสบจมูก นะฮะ อ่าเพื่อนๆทยอยเข้ามาแล้วนะครับวันนี้หัวข้อก็ย้ำอีกครั้งนะครับเป็นหัวข้อที่สำคัญมากๆเพราะดาวอาทิตย์เพิ่งขยับไปทับกับดาวอังคาร ในช่วงวันสองวันนี้เองนะครับทับกันในราศีพฤษภแล้วก็มีดาวเสาร์กับดาวเกตไปเล็งอยู่ในราศีพิจิกเล็งราศีพฤษภอยู่ ฉะนั้นด้วยเหตุผลไปตรงนี้ตามหลักของ astrology หรือโหราศาสตร์ก็จะบอกได้ว่าความรักของทุกๆราศีจะเป็นอย่างไรนะครับทีวันนานา นะ อ้าวผมเริ่มไลฟ์แล้วนะครับ นะครับอ้าพูดทวนอีกครั้งหนึ่ง ดาวอาทิตย์นะครับเพิ่งขยับย้ายไปทับกับดาวอังคารที่ราศีพฤษภ แล้วก็มีดาวเสาร์กับดาวเกตเล็งอยู่นะครับที่ราศีพิจิก ผมขอบคุณคุณดาวอีกครั้งหนึ่งผมเห็นแล้วเออผมจะเดี๋ยวผมจะเอามาลงหน้าฟีดผมชอบมากเลยผมขอบคุณมากตัวอ้วนกลมมากและมันตั้งใจดูซินแสไลมากเลย โอ้ยอ้าวคุณคุณเอ่อน้องบีมบอกว่าแชร์ไปแล้วนะครับอยากให้หลายคนเข้ามาฟังอาจารย์พูด เหมือนกันเหมือนกันนะฮะก็ใครเห็นว่าไลฟ์สดอันนี้เป็นสิ่งที่ดีนะครับก็เอ่อแชร์แชร์กันไปนะครับเพื่อนๆหลายๆท่านจะได้เข้ามาฟังกันนะครับเป็นเรื่องที่ดีมากขอบคุณน้องบีมสุดๆสวัสดีคุณนิคุณนุชสวัสดีครับ อ่ะทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับเผื่อคนเข้ามาเยอะมากดีใจ ดาวอาทิตย์นะครับเพิ่งย้ายเข้าไปทับดาวอังคารอยู่ที่ราศีพฤษภ แล้วก็มีดาวเสาร์กับดาวเกตเล็งอยู่ที่ราศีพิจิกนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ส่งผลอย่างไรต่อทุกๆลัคนาราศีสวัสดีคุณยุ่นนะครับท่านใดผมทักไม่ทันก็ขอโทษด้วยนะผมไลฟ์สดไปเลยนะนะครับ สวัสดีคุณยุ่นด้วย ความรักของสิบสองราศีในช่วงที่ดาวย้ายตรงนี้นะครับผมจะต้องบอกตรงนี้ก่อนเลยว่า ท่านที่มีลัคนาอยู่ราศีเมษนะครับดาวความรักของคุณตอนนี้ยังเป็นไปในทิศทางที่ ยังไม่ค่อยได้อย่างหวังนักนะครับมันก็ขยับดีขึ้นส่วนหนึ่งแต่ลัคนาราศีเมษในช่วงเวลานี้ที่สุดเลยคือมันจะพัดพรากกับคู่อ่ะคือคู่อยู่ราศีหนึ่งคุณไปอยู่อีกราศีหนึ่งคุณสุพจน์สวัสดีโอ้ดีใจมากๆคุณสุพจน์สวัสดีครับนะครับมันหมายความว่าคุณกับคู่ของคุณ เอ่ออาจจะต้องอยู่กันคนละที่คนละทางใครที่ลัคนาราศีเมษในช่วงที่ดาวขยับย้ายตรงนี้จะเจอแบบนี้นะครับหรือไม่ความรักก็ยังโอเคอยู่แต่มันจะไม่ค่อยได้เจอกันไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันอันนี้คือเหตุผลที่สำคัญของชาวลัคนาราศีเมษกับดวงความรักในช่วงเวลาตรงนี้นะครับแถมให้นิดนึงส่วนในเรื่องการงานนะครับชาวลัคนาราศีเมษให้รอการเปลี่ยนแปลงบางอย่างที่ดีการเปลี่ยนแปลงตรงนี้มันจะเปลี่ยนแปลงเป็นสองขยักอาทิเช่นขยักแรกยังไม่เข้าที่เข้าทางนักคุณจะมาได้ในขยักที่สองนะครับ สวัสดีคุณเนตตี้นะครับต่อไปชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับกับดวงความรักในช่วงนี้ที่ดาวอาทิตย์ย้ายมาทับกับดาวอังคารและมีดาวเสาร์เล็ง ชาวลัคนาราศีพฤษภมีความจำเป็นที่จะต้องระมัดระวังเรื่องของปัญหา เรื่องของความหนักใจในเรื่องของความรักในช่วงเวลาตรงนี้ให้มากๆนะยังไง ไปเช็คดูนะครับผมผมได้เคยเกริ่นไว้นานแล้วนะครับหาลัคนาตัวเองดูนะครับ เพราะว่าดาวที่มันเล็งในลักษณะนี้นะครับเป็นดาวบาปพระเคราะห์ทั้งคู่ทำหนักใจ จะมีเรื่องที่ต้องอึดอัดใจเข้ามานะครับคุณอานนท์สวัสดีครับแล้วก็จะเป็นช่วงที่คุณมีความรู้สึกอื่นๆหม่นๆนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับชาวลัคนาราศี พฤษภ นะครับน่าน้องโอโหสวัสดีจ้า นะครับแต่ว่าในเรื่องของการงานนะครับชาวลัคนาราศีพฤษภกลับจะเริ่มที่จะขยับครับคุณวราพรสวัสดีครับ ส่วนชาวลัคนาราศีมิถุนนะครับอ่าผมจะต้องบอกว่าชาวลัคนาราศีมิถุนนั้น ในช่วงเวลาตรงนี้นะครับดาวอาทิตย์กับดาว ดาวอังคารจริงๆการดูตรงนี้เนี่ยผมบอกว่าผมใช้ใช้ทุกดาวนะ ทุกทุกดาวเลยแต่ว่า เออ เราหยิบยกเอาดาวที่มันกำลังโยกย้ายมาพูดเป็นพิเศษอะนะครับลัคนาราศีมิถุนในช่วงเวลาตรงนี้เนี่ยผมจะบอกว่ามันเป็นช่วงที่ตัวของคุณเองนั้นบางคนอาจจะเพิ่งอกหักมานะครับบางคนรักไม่เป็นไปอย่างใจหวังมาแต่อย่างไรก็ดีผมจะบอกว่าชาวลัคนาราศีมิถุนทุกท่านชาวลัคนาราศีมิถุนทุกท่านนะครับหลังจากช่วงสิงหาคมไปแล้วมันก็จะมีอะไรหลายๆอย่างทำให้คุณมีความรู้สึกสบายอกสบายใจขึ้นแต่ใครที่มีลัคนาราศีมิถุนและช่วงนี้ยังโสดอยู่มันเป็นช่วงแห่งการเลียแผลนะครับผมจะบอกว่าคุณอย่าเพิ่งไปตั้งหวังอะไรกับมันมากเพราะว่ามันจะทำให้คุณมีความรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเป็นไปอย่างที่คุณต้องการนะครับ คุณธนัทนิตบอกว่าสวัสดีค่ะหนูตามมาจาก YouTube ค่ะแม่นมากไอ้ย่าขอบคุณมากคุณธนนิตนะ ต่อไปชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับกับช่วงที่ดาวมันขยับตรงนี้นะครับ ชาวลัคนาราศีกรกฎในเรื่องของความรักนะครับผมจะต้องบอกว่าณตอนนี้นะครับดาวที่เกี่ยวกับความรักของคุณนั้นไปอยู่ในภพเกณฑ์ที่ถือว่าโอเค มันโอเคในลักษณะที่ว่าคุณ <laughs> คุณ คุณชุติมาบอกว่าราศีธนูคุณอรวิจิตรบอกว่ารอธนูค่ะอาจารย์น้องโอโหกับธนูทำไมมันธนูกันเยอะอย่างนี้ฮะ ธนูเยอะเหลือเกินกินนมแอลมอนด์ก่อนใส่งาด้วยนะเนี่ยมีงาด้วยเห็นไหมฮะ อาจารย์แม่นมากๆขอบคุณมากๆคุณอรวิจิตรนะครับ อ้าว <coughs> ลัคนาราศีกรกฎอ่ะ ดาวความรักอ่ะมันไปอยู่ในภพเกณฑ์ที่ได้ตำแหน่งที่ดี ก็หลายคนนะครับที่ความรักไม่ลงตัวมาก่อนหน้านี้ไอ้ช่วงที่ดาวมันขยับย้ายตรงเนี้ยรักคุณจะลงตัวขึ้น นะฮะ ใครที่ทะเลาะกันไม่คุยกันหรือคุยกันได้ไม่กี่คำก็ต้องทะเลาะกัน มันก็จะดีขึ้นนะครับที่โสดไปแล้ว เลิกลากันไปแล้วคุณไม่ต้องห่วงนะ ลัคนาราศีกรกฎเดี๋ยวมันจะมีอะไรที่ดีๆเข้ามาขอให้สบายใจได้เลยในช่วงที่ดาวมันขยับย้ายตรงนี้นะครับ ต่อไปลัคนาราศีสิงห์ลัคนาราศีสิงห์นั้นดาวราหูยังทับตำแหน่งดวงคุณอยู่อย่างชัดเจนและดาวอาทิตย์กับดาวอังคารไปลอยกลางฟ้าอยู่ในภพที่สิบให้คุณระวังปัญหาจุกจิกนะครับบอกเผื่อไว้นิดนึงเรื่องงานให้ระวังปัญหาจุกจิกซึ่งมันจะมาจากโทสะหรือคำพูดของคุณเองสวัสดีคุณการ์ตูนนะครับ มันจะมาจากโทสะหรือคำพูดของคุณเอง ดาวอาทิตย์กับดาวอังคารที่ไปลอยกลางฟ้าของชาวลัคนาราศีสิงห์นั้น มันเหมือนกับมันมีโทสะได้ทำให้ตัวคุณเองเนี่ยรู้สึกว่า มันมีอะไรบางอย่างอยากจะระบาย ให้มัน ระเบิดอารมณ์ตัวเองออกมาสัก สบายใจขึ้นในเรื่องของงาน ส่วนในเรื่องของความรักชาวลัคนาราศีสิงห์นั้นผมจะบอกอย่างนี้นะครับมันแบ่งเป็นสองส่วน คุณที่ความรัก พังหรือจบไปก่อนหน้านี้ขอให้คุณรู้ไว้เลยว่ามันเป็นโชคดีของคุณเพราะว่าถ้าคุณยัง ไปยื้อไปคาราคาซังแล้วก็ จุกจิกใจความไม่สบายใจ ขี้ไม่ออกหรือไม่ก็คือหงุดหงิดนะครับ ไอ้น้องแองหวัดดีน้องแองน้องรักของอาจารย์น้องพลอยสายหวัดดีโอ้ยมาตั้งปันทั้งนั้นเลยหวัดดีนะครับ ได้ฟังแน่นะครับ ส่วนลัคนาราก็จะบอกว่า ลัคนาราศีสิงห์ที่มีแฟนอยู่แล้ว ขอให้คุณได้รู้ไว้เลยว่าคุณได้ผ่าน ขวากหนามฝ่าดงตีนมาแล้วนะฮะพูดง่ายๆมันมาถึงช่วงที่คุณจะมีความรู้สึกว่าคุณจะต้องปลดปล่อยสบายๆกับมันในช่วงที่ดาวมันขยับย้ายตรงนี้ นะครับชาวลัคนาราศีกันชาวลัคนาราศีกันดาวพฤหัสยังทับดวงคุณ ดาวศุกร์ยังเล็งอยู่แต่ดาวอังคารกับดาวอาทิตย์มีการขยับก็จะบอกคนลัคนาราศีกันนะครับว่า ชาวลัคนาราศีกันขอให้คุณได้รู้ไว้เถิดว่าดวงความรักของคุณในช่วงที่ดาวขยับตรงนี้ อะไรก็ตามที่มันเป็นเรื่องไม่คาดคิด นะครับเป็นเรื่องที่ดีๆที่คุณไม่คาดคิด มันกำลังจะเข้ามาแทนที่ อ้าวน้องมงกีหวัดดีครับหวัดดีหวัดดีโอ้หวัดดีหวัดดีมันทับแปนมาด้วยน้องวารีโอ้มากันหลายคนคุณพัฒนาหวัดดี โอ้ดีใจนะอ้าว นะครับชาวลัคนาราศีกันนะครับต้องบอกว่า มันจะมีอะไรบางอย่างที่คุณไม่คาดคิดเข้ามาแล้วก็ทำให้ตัวของคุณเองนั้น เลือกที่จะปฏิบัติไปตามความคิดของตัวคุณเอง นะครับมันจะทำให้คุณมีความรู้สึกว่า อะไรก็ตามหลายสิ่งหลายอย่างที่ผ่านมาที่มันผิดฝาผิดตัว ที่มันไม่ค่อยเป็นอย่างที่คุณคิดไอ้พลังหามากขึ้น แต่ใครคนใดคนหนึ่งที่อยู่ลัคนาราศีราศีกันที่เพิ่งเลิกกับแฟนไปไม่นานนี้ประมาณ สองสาม เดือนตรงนี้ขอให้คุณรู้ไว้นะครับว่าอีกไม่นานคุณจะมีของใหม่เข้ามาแทนที่และแม่งก็จะไฉไลกว่าเดิมเยอะเลย คือไฉไลกว่าเดิมเยอะเลยแหละครับสำหรับชาวลัคนาราศีกันนะครับ คุณเยาวลักษณ์รอตุลคุณเยาวลักษณ์สิงแก้วบอกว่ารอตุลแล้วก็มาพอดีกำลังจะเป็นราศีตุลเลยอ้าวลัคนาราศีตุลต่อเลย ชาวลัคนาราศีตุลนั้นนะครับดาวเจ้าตัวของตัวเองนั้นโคจรไปอยู่ในภพอริและก็มีดาวมฤตยูเล็งดวงของคุณอยู่ ประกอบกับดาวอาทิตย์และดาวอังคารไปอยู่ในภพมรณะนะครับดาวเจ้าเรือนความรักของคุณไปอยู่ในภพมรณะ ให้คุณรู้ไว้เลยว่านะครับชาวลัคนาราศีตุลในช่วงนี้ช่วงที่ต้องระวังโทสะให้ระวัง ความคิดแล้วก็อารมณ์ของตัวเอง อารมณ์บ้งบ้งบ้าๆบอๆในเรื่องของความคิดตัวเองจะทำให้คุณมีปากเสียงในเรื่องของความรักได้ง่ายมาก นะครับช่วงนี้ขอให้คุณนึกตามคำที่ผมบอกนะครับคุณสมจิตสวัสดีครับว่าช่วงนี้ให้ชาวลัคนาราศีตุลสงบปากสงบคำในเรื่องของความรักอะไรที่ปล่อยผ่านไปได้ ให้ผ่านไปเลยน้ำลายกระเด็นแป๊บนึงนะฮะพูดเยอะ ให้ผ่านไปเลยนะครับแล้วก็อย่าเอาเรื่องอะไรมาติดใจเพราะว่าดาวที่โคจรไปอยู่ในภพมรณะเนี่ยถ้าคุณไปเอาเรื่องอะไรมาทุกข์ใจเนี่ยช่วงนี้คุณไม่ต้องไปทำงานทำงานเลยมันเครียด มันเครียดนะครับแหมมาหัวเราะผมคุณออนวิจิตรเดี๋ยวเหอะ เออกดไลค์อยู่แล้วมาหัวเราะอย่างเงี้ยนะนะครับแหมอารมณ์บ้งๆจริงๆก็คืออารมณ์บ้งๆก็คืออารมณ์แบบอ๋อขำๆผมนะครับขอบคุณครับอารมณ์ติงตองเพี้ยนๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ต่อไปลัคนาราศีพิจิก นะฮะลัคนาราศีพิจิกในช่วงนี้นะครับดาวอังคารกับดาวอาทิตย์เล็งลัคนาราศีพิจิกอยู่ในเรือนความรักและดาวเสาร์ทับดวงอยู่ ก็จะบอกว่ามันเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีพิจิกจะต้องอดทนอีกนิดนึงไอ้คนฟังผมลัคนาพิจิกจะบอกว่าอาจารย์เนี่ยมันจะให้กูอดทนไปถึงไหนวะเนี่ยกูอดทนมาเป็นปีๆแล้วนะฮะ ก็จะบอกว่าอีกอึดใจนึงนะครับให้มันผ่านช่วงเวลาตรงนี้ไปเพราะว่าดาวตรงนี้เนี่ยดาวอังคารกับดาวอาทิตย์มาทับดวงคุณอยู่ confirm มาแล้วว่าจริงค่ะนะครับ ผมลงใน YouTube ไปแล้วแต่ว่าตอนที่ผมลงใน YouTube เนี่ยคุณดาวดาวอังคารดาวอาทิตย์กับดาวอังคารมันยังไม่ได้โคจรมาทับกัน เนี่ยมาอัปเดตให้ตรงนี้เลยแล้วเดี๋ยวจะเอาอันนี้ไปลงใน YouTube ด้วย ใน YouTube เนี่ยลงไปแล้วแต่ว่าตอนที่ผมลงเนี่ยอังคารกับดาวอาทิตย์มันยังไม่ทับกันเนี่ยผมมามาอัปเดตให้อีกครั้งหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะเอาตรงนี้ลง YouTube ให้ด้วยนะครับถ้าไม่ลืมนะเพราะว่าผมก็ยุ่งยุ่งอยู่ช่วงนี้นะฮะยังไงก็จะเอาลงให้นะครับคุณดาวขอบพระคุณคุณดาว